ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวเว็บไซต์ KMM-TH กันค่ะ ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามนะคะ หรือยอด follow เนาะใน TikTok นะคะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ค่ะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ TikTok ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะใช้เป็นเพิ่มผู้ติดตามเนาะ บริการตรงนี้นะคะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้ค่ะ ที่เราต้องการได้เลยนะ ลองอ่านดูนะคะ ความเร็วกับ rate ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ ก็จะมีแบบรับประกันแล้วก็ไม่รับประกันให้เราเลือกด้วยนะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นรับประกัน 30 วันอ่ะอันที่ 2 ตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเราค่ะ เปิดโปรไฟล์ของเราขึ้นมาเลยนะคะ กดที่แชร์โปรไฟล์ค่ะCopy ลิงก์มาเลยนะคะนำมาใส่แท็บได้เลยนะ แล้วก็ใส่จำนวนค่ะ วันนี้เราก็จะเพิ่ม 100 คนให้ดูเนาะ ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นเวลาค่ะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดนะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้ค่ะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยอดผู้ติดตามของเราค่ะ จากเดิมมีแค่ 30 คนเองค่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 133 คนกันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ